SasahzSurprise
ค่ะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรเดียเขาเรียกว่า ละมุดนะคะ อันนี้เป็นละมุดที่เราซื้อมานะคะ เราทำการผ่านะคะ ผ่าเม็ดละมุด นะคะผ่า จะมีเม็ดนะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดละมุด ค่ะ อันนี้เป็นน้ำอุ่นนะคะ อันนี้เป็นน้ำอุ่น เราจะเอาเม็ดละมุดนะคะแช่ลงไปในน้ำอุ่น น้ำอุ่นคือน้ำที่เราต้มนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ไม่ร้อนมาก ก็คือน้ำอุ่น เนี่ยค่ะ ที่มันเหนียวเหนียวที่มันเป็นยางอะค่ะ ลื่นๆเนี่ย มันก็จะหายนะคะ นะคะเม็ดมันก็จะหายลื่นนะคะ เราเม็ดขึ้นมานะคะ ซับให้แห้งนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะเราได้แล้วนะคะเม็ดละมุด เราวางเอาไว้นะคะ ละมุดเนี่ยเปลือกมันค่อนข้างจะแข็งนะคะ นี่มันจะใช้เวลาฟักตัวนานหน่อยนะคะ การงอกมันจะนานหน่อย นี่เราจะหากล่องพลาสติกนะคะ เราหากล่องมาใบหนึ่ง วางลงไปนะคะกระดาษทิชชู่นะคะวางลงไป กระดาษทิชชู่วางลงไป นะคะเราจะกระดาษชู่วางลงไปนะคะ นี้เราจะเอาเม็ดนะ เราจะเอาน้ำอะค่ะ แป๊บนึงนะคะ เราเอาน้ำเทลงไปนะคะ เอาแค่พอชุ่มนะคะแต่ไม่แฉะ นะคะ ไม่แฉะ นะคะต้องเอาน้ำออก เอาชุ่มนะคะแต่ไม่แฉะ เอาแค่พอชุ่ม เนี่ยค่ะ ได้กระดาษทิชชู่แล้วนะคะ เราจะวาง เมล็ดเนี่ยค่ะ ละมุดเนี่ยวางลงไป ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะดู2กรณีนะคะถ้าเราต้องการให้มัน งอกง่ายๆเนี่ยให้เราผ่าตรงนี้ค่ะแต่เราต้องใช้ความ ไอ้นี่หน่อยนะคะ เบามือหน่อยนะคะเพราะว่าเม็ดเขาจะแตกง่าย นี่ค่ะ เม็ดค่อนข้างจะแข็งนะคะเวลาทำต้อง ระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันจะแฉลบเข้ามือ อันนี้เราลองผ่าดูนะคะ พอเราลองผ่าดูเนี่ย ตรงนี้ไอ้เยื่อเนี่ยค่ะ ตรงที่เป็นตัวตรงเนี้ย ตรงรากมันที่โผล่มาเนี่ยค่ะ มันหลุด นี่เราลองดูถ้าเกิดเราใส่ทั้งเม็ดอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะงอกหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ พอลองเอาเม็ดอื่นใส่เข้าไปด้วยนะคะ เราจะใส่ลักษณะนี้นะคะ เราจะเอากระดาษทิชชู่นะคะ ปิดไว้นะคะ ราดน้ำลงไปนะคะ ให้ชุ่มนะคะ แต่ไม่แฉะ เนี่ยค่ะ คือเวลาเทน้ำน้ำต้องไม่มีหยด ไม่มีไหลนะคะ ให้ชุ่มแต่ไม่แฉะนะคะ เนี่ยค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ฝาให้สนิท เราจะวางไว้ ไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะคะ จะวางไว้ที่ปกติ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะขึ้นหรือเปล่า ค่ะ อันนี้เป็นละมุดนะคะ ละมุดที่เราได้เพาะ ใส่ในกล่องเอาไว้นะคะ อันนี้เราไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราให้มาดูนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นเลยไหมคะ รากงอกแล้วเห็นไหมคะ รากงอกแล้วค่ะ อันนี้เราก็ทำการเปิดได้เลยนะคะ แต่เราดูภายตรงกล่องเขาเนี่ย เราส่องเข้าไปดูเนี่ย ก็คือว่า เขาน่าจะงอกเต็มที่แล้ว อันนี้เราใช้เวลาวันนี้เข้าวันที่17นะคะ ใช้เวลาทั้งหมด17วัน เปิดดูนะคะ อันนี้เป็นละมุดนะคะ นะคะ คือตอนเราเอาไว้เนี่ยเราต้องเอาไว้ที่มืดๆนะคะ ไม่มีแสง เขาจะเติบโตเขาได้ดี นะคะ เอาไว้ที่มืดๆอะค่ะ อันนี้รู้สึกจะเน่าแล้วนะคะ เมล็ดเน่า เนี่ยค่ะมันเน่า เนี่ยค่ะ ที่คือละมุดที่เรา ทำการเพาะไว้นะคะ ใช้เวลา 15 วัน อันนี้เราไปปลูกลงดินได้เลยนะคะ นะคะ อันนี้รากเขา นี่เขาพร้อมที่จะเจริญเติบโตแล้วนะคะ อันนี้เราตีไว้เนี่ยสัก2 อาทิตย์ เรามาเปิดก็ได้นะคะ อันนี้เขาโตมากเลย เนี่ยค่ะ รากอันนี้จะยาวมากเลย เนี่ยค่ะ อันนี้คือละมุด เดี๋ยวเรามาปลูกกัน ค่ะนี่เป็นต้นละมุดนะคะ ที่เราทำการเพาะเอาไว้นะคะ อันนี้ทั้งหมดที่เราเพาะนะคะ น่าจะ16 วันนะคะ ที่เราจดเอาไว้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูรอบๆนะคะ ลักษณะ ปกติ นะคะ ปกตินะคะ ดูใต้กล่อง แต่ที่เราสังเกตนะคะก็คือว่า เขาจะมีลักษณะ นูนๆนะคะ เหมือนว่าเขามีการเจริญเติบโตแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ขึ้นเยอะมาก เนี่ยค่ะ ขึ้นทุกเมล็ดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราเอาไปทำการเพาะได้เลยนะคะ ค่ะเราจะหาตัวไอ้นี่มาใบหนึ่งนะคะ ตัวพลาสติกหรือว่าใครมีกระบะเพาะกระถางอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถเพาะได้นะคะเราไม่ต้อง ไปซื้ออะไรที่แพงๆนะคะมีกล่อง เก่าๆมีถ้วยเก่าๆ ก็สามารถมาทำได้นะคะอันนี้เราก็เจาะรูนะคะ ใช้ทูบเจาะนะคะอันนี้ มันเป็นพลาสติกมันจะอ่อน อันนี้จะเป็นตัว ดินใบก้ามปูนะคะ ดินใบก้ามปูเนี่ยดีอย่างตรงที่ว่า เขาไม่อุ้มน้ำนะคะเขาระบายน้ำได้ดี เราจะลองด้วยดินใบก้ามปูอะค่ะ เราจะฉีดน้ำลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นดินนะคะ อันนี้เป็นดินทั่วไปอะค่ะดินปลูกต้นไม้ เนี่ยกว่ามันจะมีแต่ดินนะคะ พรมน้ำให้ชุ่มหน่อยนะคะ ทำให้เป็นหลุมหน่อยนะคะ เอารากลงไปนะคะค่อยหย่อนรากลงไป เอาดินกลบเลยนะคะ ก็จะเอาดินกลบนะคะ ฉีดน้ำให้ชุ่มๆนะคะ ฉีดน้ำชุ่มๆแต่ไม่แฉะนะคะ แค่ชุ่มๆ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ7วันแล้วนะคะ อันนี้เข้าวันที่7นะคะ จากวันที่เราลงดินนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยค่ะ ต้นเนี้ยค่ะ งอกแล้วนะคะ เขาโผล่ขึ้นมาจากดินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะต้นนะคะ
ร้องเพลงมาตรงนู้น
เนี่ยค่ะโผล่มาแล้วนะคะ อันนี้ก็โผล่มาแล้วนะคะ แต่ยังไม่โผล่พ้นพื้นดินเท่าไหร่ อันนี้ก็โผล่นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ นี่ก็โผล่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินแล้วนะคะ โผล่ขึ้นมายาวเลยค่ะนี่ แล้วก็อันนี้ก็งอกนะคะ เนี่ย นี่ก็งอก นี่ก็งอก เนี่ยค่ะ ลักษณะต้น งอกมาเยอะแล้วนะคะ อันนี้แค่7วันนะคะ เนี่ยค่ะ แค่7วันของเรา
ปุ่มโต ปุ่ม
เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นละมุดนะคะ ที่เราลงดินนะคะ แล้วก็อันนี้หลังจากลงดินเนี่ยประมาณ7วัน เอ้ย อันนี้2อาทิตย์นะคะ อันนี้2อาทิตย์ เนี่ยค่ะ 2อาทิตย์จะประมาณนี้ ให้ดูนะคะ มีการแตกใบแล้วนะคะอันนี้ละมุด งามมากเลยละมุดเป็นผลไม้เมืองร้อนนะคะชอบอากาศร้อน ฉะนั้นเวลาเพาะ เวลาเขาแทงอย่างนี้ออกมาแล้วอะค่ะ ที่ลักษณะแทงนี้ออกมาแล้วนะคะประมาณนี้ค่ะถ้าเราเห็นเขาโผล่พ้นจากพื้นดินแล้ว อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ น้ำตากแดดเลยนะคะออกตากแดดเลย ออกตากแดดตอนเช้าเช้าเนี่ยแดดช่วงเช้าประมาณ7 โมง นะคะ7 โมงถึง10 โมง แดดช่วงนี้ดีมากออกตากแดด ช่วงเที่ยง นะคะ11 โมง ถึงบ่าย2 โมง ให้แดดรำไรนะคะตั้งแต่เวลาเนี้ยค่ะ ก็คือตั้งแต่11 โมง ถึงประมาณ3 โมงเย็นอย่างเงี้ย ควรให้เป็นแดดรำไรนะคะอยู่ในที่แดดรำไร อย่าไว้กลางแดดจัด เพราะว่าต้นเขายังอ่อนอยู่นะคะ แล้วพอเขาได้ประมาณว่า ต้นเขาแข็งแรงแล้วที่เรา เอาลงกระถางใหญ่ค่อยเอาแดดได้ทั้งวัน นะคะอยู่กับแดดได้ทั้งวันเลยเพราะว่าเขาเป็นผลไม้เมืองร้อน เขาชอบแดด นะคะ ถ้าเราโดนแดดเนี่ยจะงอกไวมาก ตากแดดแล้วงอกไวมาก เป็นต้นไม้ที่ขึ้นง่ายมากนะคะ ถ้าโดนแดดเนี่ยจะเพาะง่ายมากครัวที่ดีนะหน้าร้อนเนี่ยเพาะผลไม้ชนิดนี้ดี นะคะเข้ากับอากาศ เราต้องดูการเพาะด้วยนะคะว่า หน้าไหนควรเพาะอะไรนะคะ เนี่ยแตกแล้ว การเริ่มงอกแล้ว นี่ก็งอกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือเมล็ดละมุดนะคะ เมล็ดละมุด ดูเปลือกเขายังหุ้มอยู่นะคะ เปลือกยังไม่ได้แง้มออก ถ้าแง้มออกแล้วจะเป็นลักษณะนี้ นี่คือเขาเทาะเปลือกออกแล้ว ถ้าลักษณะเนี้ยค่ะเราย้ายเป็น กระถางใหญ่ได้เลยนะคะเพราะว่า เขาต้องการ เหมือนกับว่าชั้นดินที่มันกระถางอะค่ะ เพราะลำต้นก็ใหญ่ทีเนี้ย รากเขาจะยาวและใหญ่นะคะแล้วก็ลงกระถางใหญ่ แล้วรากเขาจะ จุ่มลงไปในดินแล้วทำให้ต้นเขาใหญ่โตกว่านี้เพราะนี่ รากเขาลงไม่ทั่วค่ะ อันนี้ ลงดินได้แล้วนะคะลงกระถางใหญ่ไปเลย
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ